กับน้องสายรุ้งนะครับ Channel FC นะครับ FC Channel อันนี้ก็6เดือนแล้วนะครับ6เดือนกว่าๆ6เดือนนิดๆนะครับ กับอีกไม่กี่วันนะครับ6เดือน
เอาลูกบัดนี้เอา
ยังไงลูกจะลุกได้ไหมนี่ ลุกขึ้นนั่งให้หน่อยเดียว
จ้า
เพิ่งนอนตื่นนะครับ
เดี๋ยวแม่สิให้พ่อเอาลงมาดอก
เอาเร็วลุกเร็ว
สิบ่ได้เอาเข้าไปไว้ในผุ่นด้วยติแม่
ย่านกันย่านก็อย่าบ่เลยบุลุก
อุ้ยอุ้ยอีหล่าเฮ็ดน้องแฮง
บ่ทันได้ใส่ง่ายหรือ
อย่าเฮ็ดน้องแฮงเลยลูก
น้ำเล็ดหนัง
จ้า
แม่ว่าน้ำน่ะ
ถ้าแม่สิมึงให้น้องลุกน้องสิลุกวะอ่ะลุกทำไม ลุกแล้ว
ลุกเร็วเร็ว
อ่ะลุกทำไม แนมผู้นั้นแนมผู้นี้ เบิด
สงสัยยิ้มเลยมัน
เอี้ยหยาเลยนะ
ยิ้มไม่ยังอ่ะฮะ
ยิ้มหยา
ลุกไหมลูกเร็ว สายลงลุกขึ้นมาสิลูกเร็ว
มึงเอี้ยหยาได้ผ่าไหมผีมัน
ลุกลุกลุก
เปิดบ่ฟัง
สิปลุกน้องเลย
เร็วติละ ลุกขึ้นทีละ แล้ว
ลุกนะ ลุกจะได้มีบ่
ก็ด้านแนวอื่นบ่มีเด้ก็บ่ด้านจังซี่
ซื้อมาแล้วให้เพิ่นเย็บใส่ให้บ่
ว้าย เอาสารแค่นี้ละโทรศัพท์ร้อนแล้วเอาแค่นี้ไม่ลุก
มาเขาก็แก้ออกก็มันยาว
นั่นๆมันสิแตก
วัดไป
อุ้ยนั่น
ขึ้นดิล่ะขึ้นมาติล่ะ
เจ้าหลานเจ้านอนนี่บ่มีอยากไป
มาขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้น
ว่าได้อยู่ไปถามเขาจังแม่นได้จัก
ลุกได้บ่ ฮะ มาลุกขึ้นมา
ย่างดีๆสิพากันให้นะ
เอาลุกลุก
ใส่เกิด
น่านมันมีกล่อง
กางเกงยีนแม่มึงกางเกงยีนเล่าเลย
ลุกมาลุกดิล่ะ
ถึกต้ม
ลุกขึ้นเบิ่ง
จักบาทเลยดวง
ลุกได้บ่ลูก
ตัวละร้อยหยังวะ
ว้าย
กันจะได้
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกลุกลุกเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยเกือบได้แล้วเอาไหม เอ้ยอย่า เป็นยังไง ตื่นติล่ะ เอาแม่ เอา
แม่อย่าไปจ้ะ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยอยากออกเอาเอา เฮ้ย